มันฝรั่งต้ม นิ่มนะครับ ยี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 นะครับ เทนมลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับ มันบดนะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ทานร้อนทานเย็นก็ได้นะครับ อยากเพิ่มน้ำกรีเว่ใส่นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับหรือใส่นมลงไปก็ได้นะครับ เรียบร้อยฮะ ทานกับ สเต็กเนื้อย่าง หรือเอาไปทาขนมปังก็ได้ฮะได้หมดนะฮะโอเคนะฮะ